ดีครับพี่น้องป้องปายมื้อนี้อยู่ที่บ้านลุงพลย่ำแรงๆดึกๆจังซี่ครับมื้อนี้มาอยู่กับพี่ๆยูทูบเบอร์หลายๆช่องครับหลายๆช่องหลายๆช่องมื้อนี้
ฝากช่องกินอ้วนตานำเด้อ
นี่ช่องคุณหมออิหยังก็จัดกระดูก
ครับผมหมอหนุ่มจากกระดูกนะครับ
หมอหนุ่มจัดกระดูกแล้วก็อ้ายไงครับครับมื้อนี้ครับ
สุนิจโจทาเวลครับ
นี่มาจากขอนแก่นมาจากขอนแก่นแต่ว่ามื้อนี้
สุนิจโจทราเวลนะ
ครับ
มาพบน้องหล่าเคยมีดราม่าจักหน่อย เพิ่นบอกผมว่านี่ครับขวกๆตรงนี้ครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าตั้งแต่ตอนแรกผมเคยทำคลิปห้าปีที่แล้วพะนะ
ครับ
ห้าปีที่แล้วหนึ่งคลิปแล้วไม่มีใครดู
อืม
อืม
นี่ครับตอนนี้ผมอยู่กับลุงตูมตามครับนี่เล
ครับ สวัสดีครับผม
ยสวัสดีครับลุงตูมตามอ่าอยากให้ลุงตูมตามเล่าถึงความประทับใจแล้วก็แรงบันดาลใจที่
บอกบอกช่องช่องหนึ่งนะ
อา
อ่ย่าจะเอ่ยชื่อ ว่าเคยดราม่าแล้วก็น้อยใจอะไรไงถึงมีน้ำตา
เออ เอออันนี้ไม่เอาครับเอ่ออยากอยากจะฟังเรื่อง
อืม
อยากฟังเรื่องทำไม
เรื่องราวตอนนั้น
จากหนึ่งคลิปทำไมตอนนี้ถึงสี่สี่หมื่นซับครับ
อ่า
โอ้ ยังไม่ถึงครับ <chuckles> สาม
เฮ้ยสามหมื่นเท่าไหร่ครับ
มันเป็นยังไงครับที่มีตอนนั้น
สามหมื่นแปดครับ
เออ
น้อยใจอะไรยังไง อย่าบอกช่องเขานะครับ แค่บอกช่องช่องหนึ่งอ่าครับเล่าให้เขาฟังเลยครับ
เออ เอาคำถามผมก่อนครับคำถามผมก่อนว่าจากหนึ่งคลิปจากหนึ่งคลิปครับ
อ่าครับโทษทีครับ
ครับ
ทำไมตอนนี้สามหมื่นซับแล้วครับแรงบันดาลใจยังไงครับที่คุณลุงตูมตามเนี่ยชื่อช่องคุณลุงตูมตามเนาะลุงตูมตามเนาะ
ใช่ครับลุงตูมตามครับลุงตูมตาม
ครับ
เนี่ยครับที่ที่มียอดคลิปยอดวิวยอด
ครับ
ซับยอดอะไรเยอะ
ผมไม่ค่อยได้ ลง เยอะครับ
อ๋อไม่เคยลงเยอะ
เมื่อกี่เดือนนะที่เจอกับหมอหนุ่มจากกระดูกจำได้ไหมครับ
อืม
ยอดคนอยู่
จำได้
เจอหมอหนุ่มครับเนี่ย
ประมาณหนึ่งหมื่นใช่ไหมครับ
ใช่
หนึ่งหมื่นหน่อยๆ
นี่ครับ ฮะ
แล้วตอนนี้ขึ้นไปประมาณสามหมื่นกว่าแล้ว หมอหนุ่มจากกระดูกตกใจมากๆว่าลุงตูมตามขึ้นวูบ
โอ้ครับ
แซงหมอหนุ่มแล้วครับ ครับผมตกใจมากลุงตูมตามแบบดังทั่วประเทศทั่ว
อ๋อ อยากถามลุงตูมตามหน่อยว่าจากหนึ่งคลิปนี่คนตามไม่ตีไม่กี่คนทำไมมันถึงถึงสามหมื่นลุงตูมตามทำคลิปอะไรทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรครับ
ผมก็ทำคลิปลุงพลนี่แหละครับ
อ๋อ
มาลุงพลทุกทุกวันครับ
ทุกวันเริ่มประมาณกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้นานแล้วเนาะ
น่าจะนานแล้วครับ
ตอนแรกมีคนติดตามเท่าไหร่ฮะ
ประมาณห้าหกคน
โอ้ห้าหกคนห้าหกพันหรือห้าคนนะครับ
หกคน
หกคนเนี่ยหลังจากที่มาทำคลิปเกี่ยวกับลุงพลเกี่ยวกับเรื่องของบ้านกกอกเรื่องของ
ใช่ประมาณนี้ ถึงทำคลิปกับลุงพลก็ยังไม่มีคนดู เพราะว่าคนเขาไม่รู้จัก ผม
อ๋อครับ
แรกๆก็เหนื่อยหน่อยครับ เดินขอคนติดตามครับ
อ๋อต้องเดินขอคนติดตามต้องเดินขอพี่หมอกระดูก
เดินขอให้เขาติดตาม
ก็
พี่
ประมาณนั้นครับ
อะไรนะครับ
ครับ
ครับ
วันแรกที่ผมไปเดินขอ
ครับ
ครับ
ถ้าจำไม่ผิดก็ ตอนนั้นผมยังไม่ยังไม่ได้ทำ YouTube
อืม
แต่มาแล้วล่ะครับ มาบ้านลุงพลแล้ว
ครับ
วันที่ทำวันที่นึกอยากทำ YouTube คือวันที่ลุงพลขึ้นไปร้องเพลงเตางอย
เตาง่อยเตาเตาเตาง่อยกับพี่จินเหรอครับ
ตอนนั้นคนติดตามยังไม่ถึงยี่สิบคน ผมก็เดินขอขอไปเรื่อยๆ
ตอนนั้น อืมเขาให้ไหมครับ
ไม่ให้ก็มี
<laughs>
บางคนทำท่าเหมือนกดปุ๊บพอกลับถึงบ้านกดออก
นะครับผม
อ๋อกด unlike โอ้กด
ก็เลิกติดตาม
กดออกนะ เลิกติดตามโอ้
Unsubscribe
unsubscribe นะครับเดี๋ยว
จริง
อืม
จริงๆครับมันมันคือจริงๆเพราะว่าผมจะผมดีใจอยู่ขึ้นมาห้าสิบคนแล้ว
ฮะ
อ่าพอกลับถึงบ้านเอาทำไมมันเหลือสี่สิบวะ มันหายไปได้สิบคน
<laughs>
น้อยใจเลยลุง
ครับ
ก็
ตามเลย
นั่งเดินขอทั้งวันเลยวันเต่างอยคนอื่นเขาไปถ่ายคลิปไลฟ์สดได้กัน
ครับอืม ฮะ
ผมนี่เดินขอ subscribe ผมกะว่าวันนี้แหละมึงเอ้ยกูจะขอสักหนึ่งพันคนในงานคนมันเยอะปรากฏว่า
อ๋อ
ได้ได้มาแปดสิบคน
อ๋อก็ยังดีนะครับดีกว่าปลาดุกว่านะครับ
ครับ
ปรากฏว่าครับ
ด้านไอไอโอ
โอ้โห
ก็
เล่นมุกซะแบบนี้
แปดสิบคนนั่นแหละครับ
เออครับ ครับก็ยังดีเนาะที่เป็นคนเนาะ
ก็เลย แล้วพอพอเพิ่มมาทีละห้าคน
ที่แปดสิบคนครับครับ โอ้
ก็เป็นหนึ่งร้อยคนเพิ่มมาเรื่อยๆแล้วก็ผมก็ทำคลิปอย่างนี้แหละครับทำทำทำไปขั้นปากมาหาพี่ๆ
ครับ อื ม อ
แนะนำช่อืงน้องใหม่ครับน้องใหม่ครับอย่างนี้ครับ
ม อ๋
ก็ขึ้นมาเรื่อยๆจนจนมีคนรู้จักครับประมาณนี้ครับ
อ อืมตอนนี้ทำคอนเทนต์ทำคลิปเกี่ยวกับลุงพลป้าแตนบ้านกกอกเนี่ยประมาณสักกี่คลิปแล้วฮะตอนนี้ที่อัปโหลดลง
น่าจะห้าสิบนะครับจำไม่ได้ด้วยผมไม่ได้นับด้ว้ย
โอ้ โอ ครับ มียอดวิวสูงที่สุดในคลิปคลิปนั้นเท่าไหร่ฮะ
ก็ไม่ไม่ถึงแสนสักคลิปแล้วครับประมาณนี้
แต่ก็เยอะเนาะประมาณเก้าหมื่นเก้าพันเนาะไม่ถึงแสนเนาะ
ครับประมาณ แสนก็น่าจะถึงแล้วล่ะครับ
อ๋อ
มีมีอยู่คลิปหนึ่ง
อืม
ครับ
ปังมากๆเลยนะฮะครับคิดว่าจะทำต่อไปไหมฮะคอนเทนต์นี้คอนเทนต์นี้
ทำทำต่อไปเรื่อยๆครับ
ทำต่อไปเรื่อยๆวันนี้ได้กี่คลิปครับ
จำไม่ได้
วันนี้วันนี้
วันนี้
ครับ
อ๋อสองคลิปครับ
สองคลิปคนดูประมาณกี่แสนแล้วครับวันนี้
ยังไม่ลงเลยครับ
ยังไม่ลงอ๋อครับผม
ผมจะช้าๆอย่างนี้แหละครับลงไม่ทันคนอื่นครับหรอกช้า
อ๋อ อ๋อ ครับ
คือเป้าหมายของผมนี่คือไม่ได้หวัง
อืม อืม
ไม่ได้หวังตามหลังก็ได้ช้า
ช้าๆเนาะแต่ได้เยอะๆเนาะ
ๆทำคลิปทำอะไรไปอย่างนี้เลยครับตามภาษาแบบ
อ๋อฝากช่องป๋าลุงตูมตามหน่อยฝากช่องอะไรนะครับ
ช่องลุงตูมตามนะครับ
อ๋อครับ
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
ครับ
กด subscribe นะครับกดแชร์นะครับแชร์กันเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ช่องของพี่เขาด้วยนะครับ
นี่เลย ครับ ครับ ครับพี่โตโต้สโนแยมครับ
พี่โตโต้โซโนแยมใช่ไหมฮะฝากติดตามพี่เขาด้วยนะครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับนี่นะครับลุงตูมตามแล้วก็คุณหมอจัด
สวัสดีครับ
หมอหนุ่มจัดกระดูก
กระดูก
กินให้อ้วนตาย
ครับผม
กินให้อ้วนตายครับแล้วก็อ้าย
ครับผม
สุนิจโจทราเวลครับ
สุนิโจคาเวลคือเก่าแล้วก็หมุนกล้องมาแล้วก็
อ่าครับผม
โตโต้สโนแย้มคือเก่า
โอ้โหครับ
โอ้
นะครับวัน
ผม
โห
นี้แน่นะครับปีนกล้องมาคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ครับ
นี่แหละบรรยากาศนะครับสัมผัสนะครับสารทุกข์สุขดิบความมวลความซื่นความทุกข์ความสุขความหักความแพงนำกันนะครับจากน้องตูมตามนะครับ เอฟ ซีลุงพลป้าแตนบ้านกกอกครับ
ครับ